อ่า ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้รู้สึกว่าสิเป็น มื้อดีเนาะ เป็นวันพระด้วย <laughs> เป็นมื้อที่ลอยกระทงนำ เอ่อ สำหรับคนที่มีคู่กะ ก็แสดงความยินดีกับชีวิตคู่ของพระเจ้าให้ไปลอยกระทงเด้อ ชีวิตค่อยก็น่าจะลอยแค่สองครั้ง ครั้งนี้ก็ต้องไปรอ รอ รอ รอไปร่วมงานลอยกระทงกันเนาะ เออ เพราะว่าพี่ๆเขาไม่ว่างก็ภาระก็ต้องตกมาที่ค่อยก็ต้องไปร่วมงานเขานะคะ อ่า เอาคนบ่มีคู่ก็จะยากหน่อยนะคะ ถ้ามีคู่แล้วก็ ก็ไปใช้ชีวิตดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ดูแลกันและกันให้ดีที่สุดเนาะ อ่ะ มื้อนี้สิมาขอเว้าถึง นิตยสาร Bride Bride Magazine เนาะ Bride Magazine ทำไมถึงพูดย้อนหลัง ขอพูดนิดนึงเนี่ย ชอบ ค่อยชอบ เอ่อ รู้เลยแหละว่าไปถึงดาวอังคารแล้ว ก็ดูจากงาน TikTok เนาะว่ามีการเปิดตัวค่อนข้างที่จะชัดเจนทีเดียว ชัดเจน ชัดเจนจากการกระทำนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว ค่อยเป็นก็ยังค่อยสิตกงานเลย สิถือปลดระว่าง <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเนาะ พูด พูด พูดไปอะไรก็ถูกหมดนะ เห็นไหม น้องๆ น้องหลิงใช่ไหมที่บิน บินเดี่ยวอีกแล้ว มีดเดี่ยว อืม ค่อยก็ไม่ได้พูดอะไรผิดนะ เออ มาว่าค่อยตั้งแต่คลิปโน้นแหละ จำได้ว่าคลิป คลิปเสื้อดำอะไรนะ น้องไอล่าอะไรนะ ที่บอกว่าค่อยจะไปแยก ค่อยไม่มีสิทธิ์แยกเขาหรอก มันก็ไปตามผู้ว่าจ้างนะคะ อันนี้ก็ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มที่จะครั้งที่สองอีกแล้ว ที่เริ่มแยก แยกกัน ไม่รวมกับ เอ่อ งานโฆษณางานอะไรที่อยู่ในเมืองไทย อันนั้นหมายว่างานอินเตอร์ใหญ่ๆก็จะเริ่ม เริ่มแยกกันนะคะ อ่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิเคราะห์เรื่องของ Bride Magazine เนาะ ก็พูดถึงเฟกใช่ไหม สัมภาษณ์เฟกใช่ไหม ที่คนพี่พูดว่าอะไรนะ ที่ เอ่อ ที่เขาถามน่ะ พิธีกรถามว่า the trouble is ของคุณคืออะไร the trouble is ของคุณคืออะไรนะ ของฉันน่ะคืออะไร เอ่อ คนพี่ก็เลยบอกว่า เอ่อ คนที่อะไรนะ คนที่อะไรนะ อ่ะ หน้าตาดี อ่ะ สูง ขาวด้วยค่ะ แล้วก็เป็น safe zone ให้เรา หมายถึงใครอ่ะ ถ้าหมายถึงอะไรอ่ะ หมายถึงใครเนาะ พักหลังๆนี่ก็เริ่มแบบพูดออกมาเองเราไม่ต้องไป เรียกว่าแบบทำงานของเรา พวกพายเรือทั้งหลายไม่ต้องพายแล้วเขาพายเองแล้วจะหมดหน้าที่แล้วพวกคุณจะตกงานแล้วค่อยก็จะตกงานแล้วค่อยก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรบางทีเรียกร้องให้ค่อยมาพูด โอ้ย ค่อยว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวคงตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วมั้งเนี่ยเนาะ ก็หมายถึงอะไร ที่เขาพูดถึงในใจเนี่ยเออก็ก็เลยไปเล่าคงเดี๋ยวเอาเนื้อเพลงมามาเล่าให้ฟังเนาะ ทำไมเขาถึงรู้สึกอย่างนั้นคนคนพี่นะเอ่อคุณจันทรทำไมถึงรู้สึกว่าต้องหน้าตาดีสูงขาวด้วยค่ะแล้วก็เป็น safe zone ให้เรา ในเนื้อเพลงมันจะบอกอย่างนี้นะมันค่อนข้างจะโรแมนติกเนาะ เออเขาบอกว่าอย่างเงี้ยแค่ลมพัด ใจ ก็ไหวสั่น มันเปราะบางไปทั้งหัวใจ ฟังเพลงรัก ก็คิดถึงเธอแทบไม่ไหว เหมือนหัวใจเป็นของเธอคนเดียว เก็บเอาไว้ก็คงไม่ไหว เพราะใจมันรักเกินจะต้านทานได้แล้วได้แล้วนะคะอยากรู้ใจ เธอเพียงสักครั้ง ว่ารักกันบ้างไหมอย่าทำให้ฉันคลั่งรักไป ข้างเดียวจะจัดการกับความคิดถึง ได้อย่างไร มากเกินไป ใจ ฉันรู้ รู้อยู่แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเออ เก็บเอาไว้ก็คงไม่ไหวเพราะใจมันรัก เกินจะต้านทานได้แล้ว ปัญหาของฉัน ก็คือเธอ ปัญหาของฉันก็คือเธอนะฟังดีๆนะ เพราะ ปัญหาของเธอ คือตัวฉันหรือว่าใคร อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้งว่ารักกันบ้างไหมอย่าทำให้ฉันคลั่งรักไปข้างเดียว ฟังนะ ฟังนะถ้อยคำนี้ เก็บเอาไว้คงไม่ไหวเพราะใจมันรักเกินจะต้านทานได้แล้วปัญหาของฉันก็คือเธอปัญหาของฉันก็คือเธอถึงบอก ปัญหาของเธอคือตัวฉันหรือว่าใคร อ่ะ อยากจะรู้ใจเธอเพียงสักครั้งว่ารักกันบ้างไหม อย่าให้ฉันคลั่งรักไปข้างเดียว อ่ะ อ่ะปัญหาใครที่ทำให้เขาเป็นปัญหาคนที่หน้าตาดี คนที่สูง ขาวแล้วก็เป็น safe zone คือแบบเขาเคยบอกว่าน้องออมคือเป็นคนที่ขาวมาก คือแบบเออน้องอะไรอ่ะ ปุยฝ้ายหรือว่าอะไรที่เขาเรียกกันนะ อืม เต้าหู้น้องเต้าหู้คือขาวมากอ่ะ เออ เออน้องออมคือคนที่ขาวมากพอหลับตาแล้วนึกถึงคำนี้น้องออมขาวขาวมากตอนนั้นขาวขาวใสๆอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เลยนึกถึงว่า เราก็เลยนึกถึงว่า คำพูดมันย้อน มันย้อนมันย้อนเข้ามาในสมองค่อยนะแต่ว่าในสมองในสมองเขาคงชัดกว่านั้นพอนึกถึงเรื่องแรกเลยก็คือขาวสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องออมสูงมากแล้วทุกคนสูงมากตอนที่เขาสัมภาษณ์ในสีสันบันเทิงหรือว่าอะไรนี่แหละก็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 จะตอบว่าว่าน่าจะเป็นปัญหาเงี้ย แล้วพอคราวนี้ คราวนี้นะคะ คราวนี้มา มาถึงเรื่อง เอ่อ BRIDE Magazine เนาะอันนี้พอจะให้คำตอบลงเม้นให้หน่อย part เนี้ยลงเม้นให้หน่อย The Trouble is เนาะ The Trouble is ปัญหาของสันอืมปัญหาของสันก็คือเธอน่ะล่ะเธอเธอผู้ใด เสียเสียบอกเธอคือใครเสียคือคนหน้าตาดีสูงขาวด้วยแล้วเป็น safe zone ถ้าไม่อยู่ในหลักการเนี้ย ก็อย่าไปคิดนะคะว่าจะเป็นใครไปได้ คอยก็คิดถึงใครว่าออกหรือว่ามันมี หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งคนที่อยู่ในสี่ข้อเนี้ย หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งก็ก็ก็ไปดูเนาะก็ไปดู มานะคะ BRIDE Magazine นะ อ่ะแต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าบอกว่า ต้องบอกว่า ชุด สวยมาก อันนี้ในสายตาของค่อยเนาะชุดสวยมากสวยงามละมุนละไม มีความ พลาวมีความ ก็เรียกว่าอะไรมีความหรูมีความพลาวมีความหรูมีความสง่ามีความเรียบ มีความเป็นสากล ลุคก็เรียกว่าลุคลุคเขาก็ให้ตีมาแล้วแหละชัดเจนว่าเป็นลุคเจ้าสาวชุดแต่งงานสากลและชุด ยกน้ำชาเขาก็บอกไว้ชัดเจนนะคะ ลักษณะเนาะ ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสรุปมวลรวมให้นะ แต่เราขอพูดไปอย่างนี้ก่อนนะคะ อ่านะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะมาสรุปสรุป มวลมวลให้เนาะ เดี๋ยวจะมาสรุปมวลของสัมภาษณ์บลายแต่จะขอเล่าอย่างนี้ก่อนนะคะขอเล่าอย่างนี้ก่อนเนาะ เขาสัมภาษณ์ไว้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 อย่างนี้นะคะ ไว้อย่างนี้นะคะ ว่าเอ่อก็ถามว่า เขาเรียกว่ารอบนี้เป็นการถ่ายปกเนาะ เอ่อ ซีน ซีนนะนิยามนิยามนิยามความรักนิยามความรัก นิยามความรักเนี่ย ของพี่หลิงเนี่ย เขาบอกว่าเอ่อ นิยามความรักก็คือหมาโกลเด้น รักเดียวใจเดียวของคนพี่นะของเสี่ยเนี่ยรักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์อบอุ่นเวลาอยู่กับเขาแล้วมีความสุขเป็น safe zone บ่นอะไรก็ยิ้มอยากอยู่กับเขาตลอดเวลานี่คือนิยามความรักของเขาก็คือ เอ่อเขาคง ชอบ คนที่มีความซื่อสัตย์คนที่มีความซื่อสัตย์นะคะเขาคงชอบคนที่มีความซื่อสัตย์ลักษณะของเขาอืมแล้วก็อารมณ์ดียิ้มตลอดเป็นคนที่คิดบวกมันทำให้ตัวเขาเนี่ยได้รับพลังบวกๆนะคะอันนี้คือนิยามความรักของคนพี่เนาะของเสี่ย ส่วนนิยามความรักของน้องออมเนี่ยของน้องออมเนี่ยเออกลับบ้านได้ไปพักผ่อนได้ความรักจากพ่อจากแม่พี่น้องจากสัตว์ เลี้ยงกลับบ้านก็เหมือนกับการไปพักผ่อนนิยามความรักของเขา อืม ความรักของเขาก็คือบ้าน เนี่ยมันมันถอดรหัสออกมาว่าคือบ้าน ส่วนนิยามความรักของพี่หลิงถอดรหัสออกมาคืออะไร ความซื่อสัตย์ ส่วนน้องออมคือบ้านคือความอบอุ่นฉะนั้นพอเป้าหมายมัน เอ่อพอความพอรหัสมันออกมาอย่างเงี้ย เราพอที่จะ คิดต่อได้หรือไม่เออไปคิดต่อได้ไหมเจ้าให้การบ้านนะให้การบ้านนะไปคิดต่อรอบแรกค่อยก็ให้ให้การบ้านเอ่อไม่ใช่ เอ่อ part แรกเนาะ part เนี่ย part ที่อยู่ในคลิปนี้แหละ part แรกเราก็บอกว่า ให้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 วิเคราะห์เรื่องของปัญหาปัญหาของฉันคือนะอันนี้ที่สองก็ วิเคราะห์เรื่องคำว่าซื่อสัตย์กับคำว่าบ้าน มันสามารถที่จะไปต่อได้ไหม อ่าอันนี้ให้คุณช่วยวิเคราะห์นะข่อยสิบ่เฮ็ดงานน่ะเด้เพราะข่อยรู้สึกว่างานของข่อยเนี่ยสิบ่มีหยังเฮ็ดมันต้องให้หมู่เจ้าซอยเฮ็ดเลยแหละเออคราวนี้ เออ เนาะ ชุด เขาเรียกว่าชุดไหนอะชุดไหนอะที่มีความ ความ ชอบชุดไหนที่อยู่ในในในที่ถ่าย magazine นี้เนาะชอบชุดไหนพี่หลิงก็บอกชอบชุดเจ้าหญิงมันมีความเว้งวับอยู่ในนั้นแสดงว่าคนนี้ชอบอะไรที่ราบเรียบแต่มันจะชอบเขาชอบอะไรที่มันหรูๆเป็นเจ้าหญิงแพรวพราวมีอะไรอย่างเงี้ยมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือชอบความสวยงามส่วนของน้องออมจะมีชอบชุดที่มันมีความราบเรียบสบายใจมีเป็นสากลใส่ง่ายเนี่ยคือลักษณะของ character ของสองคนนี้ต่างกันมากเลยลักษณะจากจากที่ชอบดูจากชุดเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยก็ก็ดูว่ามันมันมันนั่น เอ่อ แล้วก็ ความรู้สึก เขาถามถึงเรื่องความรู้สึกที่ได้รับบทคู่กันของคนพี่นี่จะบอกว่ารู้สึก ดีแล้วก็ดีใจที่มี คนน้องเนี่ย เป็น partner ที่ดีและได้เล่นซีรีส์ใจซ่อนรักด้วยกันและก็ผ่านไปด้วยความราบรื่น คนน้องก็เหมือนกันน้องออมก็บอกว่าดีใจ ดีใจเหมือนกันที่เราสามารถจับมือกันประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งเขาบอกเนี่ยอันนี้คือคือเขามีความรู้สึกที่ได้รับบทคู่กันนะเขาบอกเขาเขาดีใจที่ได้รับบทคู่กันหลังจากรับบทคู่กันเขารู้สึกอย่างนี้แหละ ฉากไหนที่ ขอสภาพแต่ว่าฉากไหนที่เขินที่สุด เสียบอกเลยว่าชัดเจนตอนที่ขอเขาเป็นแฟน ตอนที่ขอเขาเป็นแฟนเหมือนต้องคุกเข่าขอเขาเป็นแฟนซึ่งโมเมนต์เนี้ย ที่หลิงคิดว่าในชีวิตเนี้ยหลิงก็คงไม่ได้คุกเข่าขอใครเป็นแฟนแล้ว หมายถึงอะไรอ่ะ ก็คงจะคิดมากอีกเลย แหม สาววงสาววายเนี่ยไม่ได้อยู่ดีมีสุขเลยเนาะคิดมากวันๆนี่เฮาบ่เห็นอย่างเนาะคิดมากเนาะค่ะ หลิงชอบโมเมนต์นั้นแล้วก็ เขินเวลาที่ต้องคุกเข่า อืมคนน้องก็จะมองแบบ เออมันมองแบบเหมือนดูแบบเขาจะเล่าเรื่อง เรื่องนี้ยังไงในสายตาคนน้องที่มองเฝ้ามองนะคะ แล้วก็ สำหรับของคนน้องเขาบอกเขาชอบซีน ที่หลับอยู่บนโต๊ะจิ๊กซอว์ที่ คุณหมอฟ้าลดากับน้องเอิญสนิธดาช่วยกันต่อจิ๊กซอว์หลังจากที่ คุณหมอมาหาที่บ้านนะเนาะลืมโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วพี่หมอเอาผ้าห่มมาห่มให้ และพี่หมอก็มานอนอยู่ข้างๆจนเช้าแล้วพอเช้า จะไปแอบจุ๊บเขา ซีนนั้นก็ชอบแบบอุ้ยจะกระจีแล้วน้องก็บอกจะไปแอบจุ๊บเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกซีนนั้นพี่หลิงก็บอกซีนนั้นก็สวยนะอะไรอย่างเงี้ยซีนนั้นก็สวยโอ้คุณน้องเงี้ย อันนี้คือคือเขาสัมภาษณ์ไม่ยาวเนาะ ซึ่งค่อยก็ไม่ชอบวิเคราะห์อะไรยาวๆแต่ว่าพอมาวิเคราะห์แล้วมันก็ยาวๆยาวเป็นยังไงก็ไม่รู้เออเรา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 ก็พูดไม่ถูกเนาะอ่ะแต่ว่านะคะสรุปมวลรวมออกมาได้ดังนี้นะคะสรุปมวลรวมออกมาได้ดังนี้ ลักษณะ inner เนี่ย คือ คนน้องเนี่ย ราศีเจ้าสาวออกมากเลย อืม ราศีเจ้าสาวออกมากเลย อันนี้ดูดีๆนะดูดีๆค่อยจะเห็นเหมือนที่พวกเจ้าเห็นกันหรือเปล่า นะ คือน้องออมบอก ชุดสวยมาก คือสวยใส่แล้วเพ้อเจ้ออยากแต่งงานก็มองไปที่คนพี่คนพี่ก็ เก็บอาการไม่ให้ใครรู้ คนนี้เขาเขาเก็บงานนะค่อนข้างจะเก็บแต่ว่าเก็บเท่าไหร่โลกก็ยังโลกก็ยังรู้มันเนาะ มันออกอ่ะ คือพูดง่ายๆมันออกอยู่แล้วคนที่มันมีความรักมันดูมันดูไม่ยากนะคะมันดูง่ายง่าย จะกินจะนอนจะจะจะกินจะนอนจะหลับจะหลับตาก็นึกถึงเขาถึงคนคนนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ คลั่งรักไหมล่ะเหมือนที่เพลงเขาว่าเนี่ยเออคลั่ง คลั่งเธอจะไม่ไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ปฏิเสธไม่ไหว เดี๋ยวก็อะไรนะเดี๋ยวก็ปฏิเสธไม่ไหวเดี๋ยวก็เก็บเอาไว้คงไม่ไหวเพราะใจมันรักเกินจะต้านทานได้แล้ว เออเอาลงไปเอาลงไป พักหลังๆก็เริ่มจะไม่กงไม่เก็บมันแล้วเออเริ่มจะเผยออกมาแล้วเผยรูปร่างไว้เหลืออีกนิดเดียวก็จะเป็นอะไรคะ เป็นชื่อเหมือนใน เป็นชื่อ ไอ้ที่เฉลยว่าเป็นชื่อเหมือนในอะไรคะนอนก็เอาคนน้องไปฝันอยู่ที่ร้านหมูกระทะใช่ไหมละเมอเป็นชื่อน้องหืม ค่อยพูดตรงๆนะ ขนาดคนเขาแต่งงานกันมา มันก็น้อยนะที่จะฝันถึงกัน อ่ะ มันก็คงจะอึดอัดพอดูนะการเก็บการเก็บงำอะไรไว้สักอย่างมันไม่ไหวก็ ปล่อยใส่มันไปเลยลูกหล่าลูกค่ำเนี่ยแม่ อย่าจงอย่าเก็บ อืม รักเขาบอกเขาไปเลย นโยบายค่อยนะค่อยชอบใครค่อยบอกเลยค่อยชอบใครค่อยบอกเลยค่อยค่อย ไม่มาเก็บกดค่อยก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าวันเวลาล่วงเลยผ่านไปแล้วไม่ได้บอกนี่มันจะเป็นอะไรคือบอกไปเลยเออชอบก็บอกเขาออกไปเลยว่าชอบอืมเอออันนี้แหละค่อยอยากได้ค่อยชอบแบบนี้แหละเออค่อยมักค่อยมักเจ้าค่อยมักเจ้าหลายเด้ออ้ายอ้ายค่อยมักเจ้าหลายเด้ออะไรเงี้ยก็ก็บอกเขาไปเลย แต่ก็คงจะบอกทุกวันแหละ ไม่นั้นสีหน้าท่าตาก็คงดูดูดูไม่ออกมาเป็นอย่างนี้เราก็คงจะบอกเขาก็คงจะบอกกันข้างในเลยรักนะเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยเป็น safe zone อะไรเงี้ยเขาก็คงไม่ได้เอามาเปิดเผยอย่างนี้นะ อ่าลักษณะ inner เนาะราศีเจ้าสาวออกมากราศีเจ้าสาวออกมาก นะคะ เออดูอย่างไรเบิงจังไดเบิงจังไดเจ้าคือหูว่าราศีเจ้าสาวเขาออกแห้งคุณดูชุด คุณดูหน้าตาคุณไปดูสัมภาษณ์ BRIDE Magazine นะคะเดี๋ยวจะเอาลิงก์ไว้ให้เนาะคุณไปดูสัมภาษณ์ BRIDE Magazine นะคะ ราศีคุณนายออกเออราศีเจ้าสาวออกแห้งแววตามันมีความปลื้มเปริ่ม จากบทสัมภาษณ์มันจะมีความ พูดถึงเล็กๆน้อยๆเหมือน คุณเคยไปพิธีแต่งงานนะเจ้าสาวเนี่ยเวลาที่บอกหอมแก้มมันกระดิกกันหน่อยคือมีความปลื้มปริ่มกระดุกกระดิกอยู่ข้างใน ยิ้ม ยิ้มแบบไม่ได้ห่วงว่าจะตึงโบไม่ตึงโบนะยิ้มแบบตาปิดยิ้มกว้างตาปิด นี่เขาเรียกว่าภาษาสายตาภาษา สีหน้าภาษาอะไรมันมันจะออกมาหมดเลยอันนี้คือราศีเจ้าสาวมาแล้ว แล้ว ตอนถ่ายแมกกาซีนก็ก็ต้องก็ต้องไปดูภาพนิดนึงเรารู้สึกว่ามัน มันเหมือนการถ่ายแบบ แต่พอมาสัมภาษณ์มันไม่ได้เหมือนการถ่ายแบบมันเหมือนสัมภาษณ์คู่รักที่เขา เตรียม ตัวที่จะแต่งงาน อารมณ์ค่อยนะใครเห็นเป็นอย่างไรลงเม้นให้หน่อยอ่ะมาสรุปเลยนะคะสรุปประเด็นแรกปัญหาของฉันปัญหาของฉันคืออะไร the trouble is the trouble is นะคะ the trouble is เนาะ trouble is ลงเม้นให้หน่อยกับเรื่องนี้อันที่สอง ลงเม้นให้หน่อยลงเม้นให้หน่อย เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรเนาะ เราพูดไปเราก็ลืมลืมไปเนาะ เอ่อเรื่องความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับคำว่า บ้าน นิยามความรักคือบ้าน อันนี้มีโครงข่ายหรือว่าคิดอย่างไรกับวิธีคิดอันที่สาม คิดเห็นให้หน่อย ว่าเหมือน ราศีเจ้าสาวออกมากใช่ไหมคนน้อง และก็ อ่ะสี่สี่ประเด็นก็ได้ เหมือนสัมภาษณ์ ภาพนิตยสารเหมือนถ่ายแบบเหมือนถ่ายชุดแต่งงาน แต่บทสัมภาษณ์หรือว่าเวลาเข้าคู่เรารู้สึกว่าก็เหมือนกับการถ่ายทำคู่รักที่กำลังจะแต่งงานใช่หรือไม่สี่ประเด็นนี้อ่ะวันนี้ มาไม่ยาวมาไม่ยาว เดี๋ยว จะขออนุญาตตัดไปทำอีกคลิปหนึ่งเนาะจะตัดไปทำอีกคลิปหนึ่งว่าเป็นคลิปเรื่องอะไรเดี๋ยวจะจะมาพูดให้หนักๆจะพูดให้ทุกคนสบายใจและจะพูดให้ทุกคนหายกังวลใจให้มีที่พึ่งพิงเรื่องอะไรนะอะไรปฏิเสธไม่ไหวเรื่องของอะไร เรื่องของอะไร เรื่องของอะไร แหวน แหวนใช่ไหมเรื่องของแหวนเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าเพราะอะไรยังไงอ่ะโอเคนะคะขอบพระคุณมากค่ะ